โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ กดยามครับ กดยามครับ เข้ามาเลยครับ โอ้โหย
ได้เบ็ดน้องเข้ามากันล่ะ
ไหน โอ้ย
ถือ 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 งานจิกครับผม เออ ได้ ได้ งานจิกครับ ไมโครจิกครับผม ไมโครจิก แต่เป็นสัตว์ใหญ่ครับ เออ เล่นมานานแล้ว เล่นมานานแล้ว ปลาไปไหน มาแล้วครับมาแล้ว ปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อย ไปทางนู้นไปทางนู้นปล่อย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 เอา มันอัดแน่น
ไม่รอฟังเลย
มอง มันเอาอันนี้แล้วเร็ว มัวไปเลยครับ ติดอยู่นู่นเลย ขันกันหมดจังหวะปลากิน เล่นไปเลยเล่นไปเลย ต่อเนื่องเลยครับซ่องกันปอมครับ ปีหน้าดอกอีก เอามาบังเล่นให้ เอาพัดกันนี่นะ ตอนนั้นเลยครับตอนนี้ปลาก็ติดอยู่ครับ คดอันนั้นไว้ก่อน
ไอ้นี่มันอยู่ตาย
เอาอยู่ตายเดี๋ยว บังรถเอง ตายอยู่ตาย
เอาเลย โอ้ย อะไรครับ เขาเลยครับ โอ้ย อินซีไหมครับ
มอง
มองเหรอ โอ้ ยอ อุ้ยบังปิดหน้าหรอ
วางปิดวางปิด ได้เลยได้เลย โซกับโซโซ อย่าจากอย่าจากอย่าจากยับยับจากค่อยๆแต่พอจากยับยับมันจะเช็คเนื้อดิ พอเช็คเนื้ออาจจะหลุด พยายามปักแล้วมันนี่หลักแล้วมันนี่พยายามหลักแล้วมันนี่หลักแล้วมันนี่ อย่าบังคับมันด้วยถ้าเราให้ไปมันก็หลักอยู่วันนั้นแหละ ลวดเลยครับลวดเลยครับ เอาข้าวมาเลยครับผมข้าวมาแล้ว หลักมาหลักมา หลักมา หลักมาบัง
โอ้ย
เอา ผม จับมา แจมครับแจมแจมแจม เรือได้ครับเรือได้ครับกุศนาให้ดีครับ
อะไรนะ พี่เอ็นทีมรอยอินซีกระบี่ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
สุดยอดเลยครับ
วันนี้ได้ไป4-5 เมตรนะครับ โอเคครับผมฝากกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปครับ ก็แดงครับจังหวัดกระบี่ครับผม โอเคครับ สุดยอดแล้ววันนี้ ตั้งบนนี้เลยเหรอ ได้ได้เอา